สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ลูกปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกปลานะคะ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันจ้า คือเจ้าตัวนี้เลย TOYOTA REVO นะคะ ปี 2021 นะคะ เครื่องยนต์นะคะ 2.4 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับนะคะ สีของเขาเนี่ยเป็นสีขาวมาพร้อมกับไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้แล้วก็โซนของด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโซนสีดำนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ แต่เป็นตัวใหม่นะ ใช้งานได้ดีแล้วก็บอกเลยว่ามาพร้อมกับตู้ทึบเลยจ้า แล้วก็เรามีล้อแม็กแถมให้นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ ตู้ทึบเนี่ยเราสามารถเลือกความสูงได้ว่าลูกค้าอยากได้ความสูงเท่าไหร่สามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะตามไปเลยค่ะ
They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside.
และนี่นะคะเป็นด้านในของน้องนะคะ ด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ พวกกระจกก็จะเป็นปรับระบบไฟฟ้า ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็น Android นะคะ เป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็เขามาในโทนสีดำนะคะดำแบบดำเลย แล้วก็มีข้างบนเนี่ยอาจจะตัดเทานิดนึง เดี๋ยวไปดูโซนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตามไปเลยค่ะ และนี่นะคะเป็นโซนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มี ABS ให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นดีเซล เครื่องยนต์เนี่ย 2.4 นะคะ คันนี้ แล้วก็ออกรถคันนี้ใช้เงินแค่ 1,000 บาท อาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้หมดเลย เหมือนเดิมเลย เพราะว่าเราเนี่ยมีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยและจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของทักมาพูดคุยกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
From the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to